วัวและวัวโซเจอร์ได้ถูกเลี้ยงไว้ขายอยู่ในร้านขายของของพระเจ้าที่พระเจ้าเป็นเจ้าของแถมพระเจ้าขายบ้านเดี่ยวอยู่หลังหนึ่งด้วย
สวัสดีครับผมจะมาเล่นเกม นี้แล้วครับนี้เลย
เหล่าเพื่อนของโซเจอร์ต้องการที่จะซื้อบ้านเดี่ยวหลังนี้เฮวี่อ้วนกับน้องโลลีได้ซื้อไปก่อนจึงได้เป็นเจ้าของบ้านเป็นคนแรก
มันเหงาครับผมก็เลย ซื้อแอปผมก็เลยเอาแอปนี้มาเล่น
เฮวี่อ้วนกับน้องโลลีได้ซื้อบ้านตัดหน้า XD ไปและก็ไม่ให้ XD อยู่บ้านด้วยคน การล้างแค้นในครั้งนี้จึงได้เริ่มต้นขึ้น ในคลิปวิดีโอนี้โซเจอร์ที่กลายร่างเป็นวัวจะต้องมาเอาชีวิตรอด100 วัน น้องโอพีคำตอบโดนใจจากคลิปแกะคลิปที่แล้วท้ายคลิปนี้ก็มีอีกอย่าลืมรอดูให้จบแล้วไปฟังนะ น้องคนไหนที่เข้ามาดูใหม่หรือดูอยู่แล้ว และยังไม่ได้กดติดตามให้กับช่อง อย่าลืมกดไลค์กดติดตาม กดกระดิ่ง เพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆ สนุกๆของช่องเรา ถ้าพร้อมแล้วก็ไปดูกันเลย โอ้ โอ้ หมอ หมอ โซเจอร์กลายเป็นวัววันนี้ อุ๊ย โอ้โอ้คันแล้ววะครับ คุณพระเจ้าอ๋อ
โอ้ย โอ้ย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 
โอ้ยเฮฟวี่อ้วนนี่นะ
โอ้ว้าว เชิญครับเปิดประตูก่อนเลยครับเชิญ
โอ้ไอ้บ้านทหารนี่นะหวัดดีหวัดดีวันนี้ฉันกลายเป็นวัวแล้ว
ทำไมที่นี่วัวเยอะจังเลยอ่ะ
โอ้
ไอ้น้องลีนี่นะ
โอ้เลือก วันนี้โอกาสจะมาซื้อสัตว์เลี้ยงซะหน่อยอ่ะแต่ที่นี่มีแต่วัวเลือกวัวที่ชอบได้เลย
ไอ้นั่นใครน่ะไอ้นั่นใครน่ะ
ชอบตัวไหนชอบตัวไหน ก็รู้กันอยู่ว่าใครอะนะ
ด้อมๆมองๆ
มันเป็นอะไรของมันวะเนี่ยมันชอบเดินมาแล้วแหกปากโวยวายไม่ใช่เหรอ
เดี๋ยวฉันถ้าฉันจะไม่ผิดนะมันเป็นอย่างเงี้ยนะแบบกำลังซื้อบ้านแล้วพวกเราฉันกับน้องชิงซื้อบ้านก่อน
อ๋องั้นสินะไอ้บ้านทหารเลยน่าจะโกรธนิดนึงอะนะ
กับหมัดแล้วว้าวทีวีสุดยอดมากเลย
ใช่
<laughs> เปิดอะไรมันพิลึกพิลึกยังหลอดเลยวะ
ทำไมฉันรู้สึกได้ยินเสียงฝีเท้าบางอย่าง โอ้พระเจ้าครับว่าแต่ไอ
เข้าในทีวีป่ะ
ไม่เอาครับเดี๋ยวบ้านบึ้มครับ โอ้พระเจ้าเอามาแล้วเหรอเอ็กดี
อ้าววันนี้เฮฟวี่
และไอ้เมื่อกี้ใครมาทุบท่อมมองๆอยู่นี่นายหรือเปล่า
ทำตัวน่าสงสัย
งั้นมาค้าขายกันเลยดีกว่าพระเจ้าว่าแต่วัวตัวนี้ราคาเท่าไหร่ครับ
ตัวนี้เหรอ ทำไมเลือกวัวตัวนี้วัวตัวอื่นมีดีๆกว่าตั้งเยอะ
ไถ่ชีวิตโคกระบือหน่อยครับ
โอ้กระบือ
วัวตัวอื่นดีกว่าตั้งเยอะทำไมเอาตัวเนี้ย
โอ้ ไม่อย่ามาถามผมครับพระเจ้าถามน้องผมครับ
วัวนี้มันโง่ตายมันแปลกๆเลย
โอ้แต่ว่าแต่วานนี่ก็เห็นทุกตัวมันก็ปกติดีนะพระเจ้า
ดูดิอยู่ก็ขึ้นมานอนวันนี้แหละ
ไถ่ชีวิตฉันทีฉันไม่อยากอยู่ที่นี่อยู่นานเดี๋ยวโดนจับไปเชือด
ปกติที่ไหน
ว่าแต่ราคาเท่าไหร่ครับพระเจ้า
โอ้
วัวที่ปกติอะให้ฟรีแล้ว
ฟรีเลยเหรอ
ขอบคุณมาก แล้วว่าแต่พวกเฟอร์นิเจอร์ล่ะครับผมขอถามหน่อยพระเจ้ามันมีสมองเนี่ยเซลล์อะเซลล์ในสมองไม่เท่าไหร่
มีเปล่าไม่รู้เลย
อ้าวอ้าว
โอ้ my god
สงสารเนาะ
พระเจ้าไปเปิดบ้านหน่อยครับ
อ๋อมาตามมาตามมา
โอ้
หมอได้อยู่บ้านแล้ว
เฮ้ยจะเฮ้ยอันนี้
ตามมา
นี่โอ้นี่อะไรเนี่ยลืมทักเลยวะของพระเจ้าเหรอ
โอ้โหนี่มันจะโหลดนี่นะ
ตามมา
พระเจ้าคิดแผนการใหญ่อยู่
โอ้วันนี้เร็วจะวัว
โอ้ของเทคโนโลยีของพระเจ้า
โอ้โหเมื่อกี้ก็ตกใจหมดนึกว่าตัวหายไปไหน
โอ้ย
ติดเข้าไม่ได้
เอาอ้วนเกิน
ติด
ใหญ่
ติด
มีวิธีอยู่ครับหนึ่ง
รันตูด
โอ้ย
ไปรอเบิ้งกับมาคนเดียว
เข้าไปแล้วเข้าไปแล้ว
เอาได้ละต้องดันตูดเข้ามาเอฟวีนี่บ้านของใครเนี่ยมอ
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
เฮ้ยอะไรวะ
เออใช่ระวังอันนี้มันเป็นรั้วไฟฟ้า
โอ้ยหมดกลางเลย
รถไฟฟ้าโอ้โหบ้านสวยอยากเข้าไปแล้ว
แล้วนายทำอะไรตรงนั้นน่ะ
หลับ
รีเลือดให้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 
โอ้ ซื้อแล้ว
นี่คือที่น่าภาคภูมิใจอ่ะ
รีเลือดให้รีเลือดให้
เอา
อะไรวะแก
ไม่มีอะไรไม่มีอะไรไม่มีอะไรมา
ล่วงลงมาจากคอ
แล้วมันมีอะไรกันไป
โอ้นี่บ้านใครเนี่ย
โอ้บ้านของฉันกับน้องโรลี่ยังไงล่ะ
เอาแล้วไอ้บ้านทหารไอ้นี่อ่ะ
พอดีว่า ไม่ได้อยู่ด้วยกันนะ
อ๋อ
มาเข้ามาทำไมเนี่ยไปเลย
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
โอ้ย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 
ว้าวบ้านสวยจังเลย
ต้องใช้เพชรถึง46 เม็ดในการซื้อเลยนะ
ว้าวหรูที่สุดขอเครดิตคนสร้างหน่อย
โอ้ใครสั่งครับ
ฉันเอง
เสียงแล้ว
มู
โอ้ทำไม บนนี้แสงมันช่างโอ้ my god ประทานจากพระเจ้า เอา
มันเป็นไรวะเนี่ยหลังจากซื้อบ้านมันทำตัวแปลกๆอะ
จะเพิ่มเฟอร์นิเจอร์อะไรดีอะบ้านคิดแป๊บ
มีให้แค่นิดเดียว
ต้องไปซื้อกับพระเจ้าอะสิเวลาจะซื้อนะมีเงินเหลือมีเงินเหลือ เออมีเงินนี่นะแล้วเอ็กนี่บ้านอาหารจะไปอยู่ไหนอะ
นั่นสินะอะไรนี่ไง
นอนอยู่ในป่า
นอนในป่า
ไม่ใช่มันต้องสับกับวัว
นี่ไงนี่ไงวิธีทหาร
ไม่มีอะไรแล้วใช่ไหมจะได้ไปแล้วลาก่อน
ไปด้วย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
มันจะไปซื้อของไปซื้อของเอาประตูออกไป
อ๋อก็พูดอะไรเนี่ย
มาวางแผนกันดีกว่าว่าจะเพิ่มเฟอร์นิเจอร์อะไรในบ้านดี ดีเยอะแยะเลยอ่ะ
ลงหลุมไหนมาเนี่ยเพื่อนแกเนี่ย
ไม่รู้หลังจากซื้อบ้านมาอยู่กับน้องโลลิมันก็อาการเป็นอย่างเงี้ย
ห้ามเข้ามานะไม่งั้นสัตว์ดุนะ
โอ้ว่าแต่เราซื้อบัวตัวนี้มาทำอะไรได้บ้างเนี่ย
สวัสดีนี่อะไรเนี่ย
นี่มันเจ้าอุดอุดเนอะ
สัตว์เลี้ยง
สัตว์เลี้ยงหมายเลขหนึ่ง
โอ้อุดอุดนี่เพื่อนใหม่แกนะ
You are my best friend.
อุดอุดไม่ชอบหน้าเลย
พยานา
นี่มันไม่ใช่เผ่าพันธุ์เดียวกับอุดอุดนี่ออกไปอุดอุดจะเข้าห้องน้ำเนี่ย
ด้วยกัน แล้วต้องการแบบไหนอะ
เจ้า
ไม่ได้ห้องน้ำเหรอ
โอ้โหห้องน้ำห้องใต้หลังคาเยี่ยมเลย
ทำไมห้องน้ำมันอยู่ห้องใต้หลังคาวะ
เจ้าขวานไปตัดไม้
อ๋อขวานในวัต
เอาขวานไปตัดไม้
เสียงเมา $5เอามา
$5
ไปโดนละ
ต้องการเฟอร์นิเจอร์ในบ้านแต่อย่างแรกเลยต้องการทีวี
ไปซื้อกันเถอะไปซื้อกันมอไปซื้อกัน
จะไปด้วยกันเหรอเจ้าบัว
อันนี้มัน$100เนี่ย
ฮะ
โอ้
มันมีแต่แบงค์ร้อย
แบงค์ $20 5ใบไม่ใช่$5นะอะไรผมเก็บหมดอะ
เพื่อหาเงินหากำไรอย่างเดียว
เฮ้ยมีต้นแอปเปิลด้วยแหละแถวนี้
เสียงแล้ว
มันเป็นผิวปากไงชอบผิวปากตลอดเลยการเดินทางครั้งนี้ค่อนข้างจะยาวไกลเอาไว้ทำอะไรนะ
อ่ะอ๋อตัดต้นไม้เฉยๆ
เฮ้ยนี่ก็ไปขายได้นะ
แล้วนมวัวล่ะ
ได้เฮ้ยไม่
อ๋อใช่วัวตัวนี้มันตัวผู้นี่นะ
อย่าให้เหมือนภาพปกเลยขอร้อง